เริ่มต้นกันที่เรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับสำนักงานควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่ก็มีการประชุมสร้างความเข้าใจในการเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้ถูกต้องกับประชาชนให้ได้รับทราบในช่วงการระบาดของสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ครับ สำนักงานควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่ประชุมชี้แจงแนวทางในการดำเนินงานสื่อสารความเสี่ยงเพื่อการประชาสัมพันธ์การป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนเพื่อให้เครือข่ายสื่อมวลชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคและสุขภาพและสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเครือข่ายเนื่องจากว่าสื่อมวลชนเป็นตัวกลางในการเผยแพร่ข่าวสารนะครับให้กับประชาชนนั้นได้รับรู้โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและสื่อมวลชนในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ซึ่งภายในงานค่ะจะมีการบรรยายการสื่อสารความเสี่ยงโรคโควิด สิบเก้า ในภาวะฉุกเฉินทั้งในและต่างประเทศ ประสบการณ์การสื่อสารความเสี่ยงและเตรียมรับการระบาดระลอกใหม่ นอกจากนี้ยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสื่อมวลชนกับสำนักงานควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่ ในการดำเนินการสื่อสารความเสี่ยงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่ทำได้ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการพัฒนาให้ดีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัญหาอุปสรรคและความต้องการของสื่อมวลชน และสำนักงานควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่ค่ะ